สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับวันนี้ผมจะมาลองทำการเปลี่ยนสีผมนะครับ ด้วยงบประมาณ100 บาทนะครับ อันนี้เราซื้อมาแล้วลองดู ว่าผมสีดำอย่างเงี้ยสามารถเปลี่ยนได้ไหมแล้วก็มีน้ำยากัดด้วย2อย่างนี้ราคาไม่เกิน100นะครับเรามาดูกันว่าเรา ทำสีผมออกมาเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตไป สระผมก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการสระผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ น้ำยากัดผมนะลงก่อน อย่าลืมสวมถุงมือทุกครั้งนะก่อนย้อมผมนะครับป้องกันสารเคมีนะครับผมสวมถุงมือเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาผสมน้ำยากัดสีผมลงในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับผมนี่นะครับภาชนะ เทใส่นะฮะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงที่ผมกันนะฮะ โอเคลงเลย หลังจากที่เราย้อมเองไปสักพักรู้สึกว่าไม่น่ารอดนะครับก็เลยเชิญผู้ช่วยมาลงให้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เรา ใช้น้ำยากัดเสร็จลงสีจริงต่อนะฮะ ประมาณ20 นาที โอเคครับลงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอ20 นาทีเราไปล้างแล้วก็มาลง น้ำยาย้อมผมอีกทีครับ สีที่เราซื้อมาก็เป็นสีบลอนด์เข้มประกายทองนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า จะแตกต่างจากตอนเริ่มต้นยังไง สวัสดีเช้าอีกวันนะครับ เมื่อวาน จะถ่ายให้เสร็จพอดีแสงหมดนะก็เลยต้องข้ามวันอีกที เดี๋ยววันนี้มาลงสีจริงกัน วันนี้ผมก็เชิญผู้ช่วยมาอีกนะครับ มา ลงสีให้นะครับหลังจากเมื่อวานทำเองมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ให้แม่มาลงให้ เคยอยู่ร้านเสริมสวยนะครับ แม่ก็อยู่ร้านเสริมสวยอะไรแม่ ฮะแม่ อำเล่นอำเล่น โอเคครับ ก็ล้างผมมาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา ย้อมทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเป่าผมให้แห้ง เรียบร้อยครับ ก็มาสรุปราคากัน อันนี้ก็คือย้อมผมเองที่บ้านนะครับ งบประมาณไม่เกิน100บาทนะครับ ก็เท่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยว ผมจะออกไป ทำอะไรต่อเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องว่างวาไรตี้นะครับ คลิปหน้าจะทำอะไร มาติดตามชมกันนะครับ ไปละ